อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินร่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กันละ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  สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหขาไม่ถึงครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรเจ๋งจริงครับรายการดีๆที่พาทุกท่านเรียนรู้งานด้านการเกษตรอยู่กับผมป้อไทโฮมเช่นเคยครับ และวันนี้เราพาทุกท่านนะครับมาที่ศูนย์ไม้ดอกไม้ประดับซอยช้างนะครับที่จังหวัดนนทบุรีนี่เองนะครับผมไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเลยครับและที่นี้นะครับเขามีผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรเนี่ยอย่างครบวงจรและไม่ใช่มีแค่การเกษตรนะครับยังมี เขาเรียกอะไรโครงข่ายต่างๆนานาเยอะแยะมากมายในซอยช้างแห่งนี้ครับและตอนนี้นะครับผมนัดกับผู้บริหารศูนย์แห่งนี้ไว้นะครับวันนี้เขาจะพาพวกเราเยี่ยมชมศูนย์แห่งนี้อย่างครบอย่างจัดเต็มอย่างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมเขารออยู่แล้วไปกันเลย โอ้ยขี่จักรยานก็ไม่ค่อยเป็น สวัสดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เราก็มาอยู่กับผู้บริหารของศูนย์แห่งนี้นะครับผมอยู่กับพี่ดาคนสวยครับสวัสดีครับพี่ดาครับ
สวัสดีค่ะ
ตามหามานานแล้วแม่ยายของผม
ไอ้ยะ
นะฮะ
โอ้โห
<laughs> ดีแล้วครับแม่ยายผมในอนาคตนะครับท่านผู้ชมครับพี่นาครับที่มาที่ไปเป็นยังไงครับศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้
ศูนย์ไม้ดอกไม้ประดับซอยช้างนะคะ ก่อกำเนิดมาตั้งแต่ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะคะ หลังจากที่ ประสบอุทกภัยครั้งครั้งใหญ่นะคะ
อืม
ก็เสร็จแล้วชุมชนที่อยู่ตรงนี้ก็คือแต่ก่อนเนี้ยเขาเป็นเป็นนาเป็นทุ่งนากับสวนนะคะ
นะฮะ อืม
พอนาสวนเขาจม ชาวบ้านก็รวมตัวกัน แต่ว่า รวมตัวกันเพื่อที่จะทำไม้ดอกไม้ประดับเนื่องจากว่าถ้าปลูกเป็นไม้ผลเหมือนเดิมเนี่ยกว่าจะได้ผลผลิตเนี่ยมันจะค่อนข้างช้าแต่ถ้าทำไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างฟื้นเร็ว
อืม อืม คือคือคือ
แต่เขาจะไม่มีบริเวณนะคะ
เออ
พ่อกับแม่ของพี่ตีเนี่ยก็คือเจ้าของที่เนี่ยก็คือก็คือพ่อผันกับแม่ชูเนี่ยเขาก็สละพื้นที่ตรงนี้สิบเก้าไร่ครึ่งเพื่อที่
อืม สิบเก้าไร่ครึ่ง
ค่ะทั้งหมดเป็นสิบเก้าไร่ครึ่งเพื่อที่ใช่ค่ะเพื่อที่จะให้ให้ชุมชนที่รวมตัวกันมามาอยู่เราก็ให้ค่าเช่าในราคาถูก
โห ใหญ่มาก อ๋อคือคือคือสถานที่อย่างเนี้ยคือเป็นเป็นที่ของบรรพบุรุษของพี่นาอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
แต่เราก็จะลงทุนเอง ถูกค่ะใช่ก็คือของพ่อผันกับแม่ชูนะคะ
คือเริ่มแรกเนี่ยปลูกเป็นพืชไม้ผลใช่ไหมฮะ
ถูกค่ะก็เป็นนาด้วยค่ะลูกเป็นนา
และ อ๋อเป็นทำนาทำทำสวนทำไร่อะไรปกติทั่วไป
ใช่ใช่ค่ะใช่
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเจออุทกภัยปีสามแปดใช่ไหมฮะที่ว่าครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งไม่ไม่ใช่ปีห้าสี่เนาะปีห้าสี่เพิ่งล่าสุดที่ผ่านมา
อุทกภัย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ห้าสี่เราไม่โดนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือหลังจากเจอน้ำท่วมแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนแนวคิด มาเป็น
มาเป็นเนี่ยจัดให้ทำไม้ดอกไม้ประดับเพราะว่าไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยคือเวลาขยายพันธุ์แล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะจำหน่ายได้ในราคา
อ๋อ
คือพอทำจำนวนมากแล้วเวลาขายมันจะขายได้ง่ายเพราะราคามันืจะไม่เหมือนกับไม้ผล
อ ม ระยะเวลาก็สั้นกว่าด้วย
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเขาก็จะฟื้นใช่ไม้
เพราะว่าไม้ผลเนี่ยกว่ากว่าจะออกผล
ไม้ผลปีหนึ่งก็ผลผลิตแค่ครั้งเดียวไงฮะ
อืม
กว่าจะกว่าจะรออีกสักปีหนึ่งแล้วเขาจะกินอะไรกันประมาณนี้ใช่ไหมคะเขาก็คิดว่าเอ้ยมาทำตรงนี้มันจะได้เร็วขึ้นอาจจะต้องทั้งปักทั้งตอนทั้งพวกนี้ก็คือจะใช้ระยะเวลาที่สั้น
อื ม อืม แล้วแล้วพี่นามีมีความรู้ดั้งเดิมก่อนไหมฮะก่อนที่มาทำไม้ไม้ดอกไม้ประดับเนี่ย
คือ คือจริงๆเนี่ยนะถ้ามาถามพี่เนี่ยพี่เป็นคนเป็นคนทำงานออฟฟิศแต่ว่าพี่ตีเนี่ยเขาเป็นเป็นเจ้าของที่เพราะฉะนั้นเขา
อ๋อ พี่ตีเนี่ยคือ
แฟนพี่
อ๋อแฟนของพี่นาที่ที่ดูแลกิจการตรงนี้อยู่ใช่ไหมฮะอืม
ใช่ ใช่ใช่ก็คือนั่นแหละเขาเป็นชาวสวนชาวนามาก่อนก็เขาเป็นลูกของพ่อผันแม่ชูเจ้าของตรงนี้เขาสามารถที่จะคือความสามารถของเขาเนี่ยค่อนข้างจะล้นเหลือ
อ๋อ อ๋อ อ่า
ค่อนข้างจะล้นเหลือ
คือเก่ง แฟนฉันเก่ง
แต่เราแต่เราแต่เราจะไม่บอกว่าเขาเก่ง
<laughs> เออ
คือทุกวันนี้ที่ที่เราอยู่เขาเราได้ไอดอลจากเขาด้วย
อืมคือเป็นคนมุมานะ
เขามีความสามารถใช่ใช่
ใช่ไหมฮะคือขยันขันแข็งเนาะแบบชาวสวนชาวไร่
ถูก ใช่
ก็เลย
ไม่มีคำว่าจนในหมู่ชนที่ขยันนี
อ๋อฮะ
่
ไม่มีคำว่าจนในหมู่ชนที่ขยันนะครับคุณผู้ชมฟังไว้คำนี้แหมโดนมาก
ใช่
แล้วก็เลยมาเปลี่ยนเป็นไม้ดอกไม้ประดับ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงครับกิจการหลังจากนั้นเป็นต้นมา
ก็คิดว่าน่าจะฟื้นได้เร็วนะคะเพราะว่าจริงๆตรงนี้เปิดมาตั้งสิบเจ็ดปีแล้ว
สิบเจ็ดปีเฉพาะเฉพาะไม้ดอกไม้ประดับนี่ใช่ไหมฮะอืม
ใช่ก็ตั้งแต่ปี ใช่ค่ะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หลังจากที่น้ำท่วมทุกคนก็อยู่กันแบบมีความสุขเพราะว่า
โอ
ชุมช้นที่มาอยู่เนี่ยแต่ก่อนนี้เลยนะก็เป็นชุมชนเมืองชุมชนที่อยู่แถวนี้ก็คือเป็นคนพื้นที่ที่
เป็นคนพื้นที่จังหวัดนนทบุรี
ใช่ แต่ปัจจุบันนี้นะตั้งแต่วันนั้นจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยชุมชนเมืองเขาเข้ามาเยอะมาก
อ๋อใช่เห็นเห็นบอกมีหมู่บ้านจัดสงจัดสรรอะไรเข้ามา
เขาก็เลย ใช่เขาก็เลยขายที่กัน
อ๋อ
ขายที่กัน แล้วชุมชนตรงนี้ก็เลยกลายเป็นคนที่มาจากที่อื่นก็มาจับจองพื้นที่
อ๋อ
แล้วก็ทำธุรกิจมาจนถึงทุกวันนี้
แล้วแล้วคนดั้งเดิมที่เขาขายที่ไปเขาไปทำอะไรกันฮะ
ก็เขาก็สบายไงก็มีก็อย่างเราเวลาเราขายที่ซื้อรถซื้อบ้านเขาก็อยู่กันแบบสบายเขาก็ไม่ต้องทำ
อ๋อเขามี อ๋อคือคือมีเงินไว้แบบ
ใช่ก็ประมาณนั้นอันนี้มันก็แล้วแต่คนคนคิดคนคนทำอ่ะใช่ไหมคะแต่ว่า
กินทั้งชาตินี้ก็ไม่หมดอะไรประมาณนั้น อืม ครับ
หมู่บ้านที่มาติดต่อซื้อเราเนี่ยเราก็ไม่ขายเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นเป็นที่มรดก
ติดต่อซื้อเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณห้าร้อยกว่าล้านนะคะห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบล้านเอง
ห้าร้อยสี่สิบล้าน
<coughs> ใช่ทีนี้
ไม่ขาย
ทีนี้เราเราอยู่กับพ่อแม่มาตั้งนานคือเราเรามีความรู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้เราจะมาหมดตรงเราคงไม่ใช่ไง
อ๋อ
เราก็เลยจะต้อง พยายามทำยังไงแล้วก็ปรับปรุงตรงนี้ให้มัน
ใช่ใช่ผมว่าแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดพี่นาขายไปเนาะมันก็จะหมดแค่รุ่นพี่นา
ใช่ ถูกค่ะ
คือถ้าถ้าตายไปก็ลูกก็ใช้แค่มูลเก่า
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรามีที่นี้อยู่เนี่ยมันทำได้ยันลูกยันหลานเลยนะใช่ไหมฮะ
ถูกถูกแล้วเราก็ได้ ได้ปรัชญาเศรษฐกิจ พอเพียง
อ๋อนี่สำคัญเลย
ใช่
คือเราอยู่กันแบบพอเพียง
ใช่เพราะว่าค่าเช่าในราคาถูกสิบห้า
นะฮะ
สิบห้าปีที่แล้วเดือนละแปดร้อยเองค่ะ
อืมเดือนละแปดร้อยสิบห้าปีที่แล้วเท่าอายุผมเลยนะสิบห้าปีที่แล้ว
อืมก็นั่นน่ะแค่เดือนละแปดร้อยแต่ปัจจุบันนี้
อืม
ชุมชนเมืองเข้ามาแล้วข้างหน้าก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าแล้วแล้วคนที่มาอยู่เนี่ยเขาก็มีศักยภาพพอในการที่จะพัฒนาพื้นที่ของพ่อแม่ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น
อืม อืม อ๋อใช่ใช่ครับ
เราก็เลยปรับค่าเช่าปัจจุบันนี้เป็นพันห้าแล้วนะ
พันห้าไหม
เราก็ยังอยู่แบบพอเพียงอยู่ดีใช่ค่ะเพราะฉะนั้นอย่างพื้นที่ข้างหน้าเจ็ดเมตรครึ่งเนี่ยแล้วลึกสามสิบเมตรเนี่ย
ก็ก็ไม่ไม่แพงนะฮะไม่แพงนะพันห้า
ไปหาที่ไหนพันห้ามันก็ไม่มีแล้วเราก็บังคับเขาด้วยนะคะว่าเขาต้องประกอบกิจการ
ใช่ใช่ครับ อย่างอย่างเช่นแบบในล็อกนี้ใช่ไหมฮะนี่คือพันห้าเลยนะ
ใช่ค่ะถูกค่ะเนี่ยค่ะ
โอ้โหนี่ใหญ่มากนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะเนี่ยที่อยู่เนี่ยคือ
ใหญ่มาก
หนึ่งพันห้าร้อยบาทอ่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทแล้วแต่ใครจะทำอะไร
ใช่ คือจริงๆแล้วถ้าแล้วแต่ใครทำอะไรเราคงพูดอย่างนั้นไม่ได้
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ต้องต้องมีอ่ามีมีกรอบ
เราเราจะต้องมีคอนเซปต์ของเราด้วยว่า <coughs> เพราะว่าเรายังอยู่กับชุมชนที่เป็นธรรมชาติดั้งเดิมจริงๆตรงนี้มันจะมีพิพิธภัณฑ์ของตาตีที่เขาสะสมของอะไรที่แบบเยอะๆมากมายเดี๋ยว
โอ้โหนี่น่าสนใจนะครับน่าสนใจ
อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปชมแล้วก็ยังมีอะไรที่อยู่ภายในซอยช้างที่อยู่ในศูนย์ไม้ดอกไม้ประดับแห่งนี้นะคะ
น่าสนใจ อ่าฮะ
ใช่ไหมคะก็คือ
ทำไมทำทำทำไมเขาเรียกว่าซอยช้างอะครับไม่เข้าใจ
คือแต่ก่อนเนี้ยถ้าพูดถึงเล่าเรื่องซอยช้างเนี่ยมันมีเรื่องเล่า
เป็นไงฮะ
สมัยก่อนเนี้ยถนนซอยที่น้องขับรถเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่ถนนแบบนี้นะคะมันเป็นคันคลองมันเป็นคันคูนท้องนานะพูดง่ายๆเป็นคันเออเหมือนตกคูที่ในเพลงบอกอะก็คือเป็นท้องนา
อ๋อ เป็นท้องนาทั่วไปเลย อ๋อ
แล้วเนี่ยพวกพี่น้องเขาก็คือกลางคืนนะช่วยกันแอบทำแอบทำเหมือนกับเอาหินเอาอะไรมาลงทำให้มันแบบเดินได้แล้วช้างที่เกิดขึ้นก็คือสมัยก่อนพี่ชายคนโตเขาทำงานอยู่โรงน้ำแข็งที่เยาวราช
อ๋อ อ๋อฮะ
แล้วคนจีนน่ะเขาชอบเอาพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาไม่เอาแล้วเขามาโยนทิ้งเขาก็ไปได้ช้างตัวหนึ่งเอามาแล้วเขาก็มาตั้งไว้แล้วคือความที่แบบพูดอะพูดว่าถ้าเกิดว่ามีใครมาเป็นอะไรตรงนี้เขาจะตั้งศาลให้
อ๋อ โอ้โห
ปรากฏว่าไม่ต้องเลยแค่คืนนั้นเอง
ขนลุกนะฮะท่านผู้ชม ขนลุกนะ
ภายในคืนนั้นนะคะก็มีรถ ก็คือ ชนอะชนแล้วตายเสียชีวิตตรงนั้นเลย
ตรงตรงที่วางช้างเลยเหรอฮะ
ใช่ใช่ก็เลยต้องทำศาลให้เขาก็มีคนจากไกลๆเข้ามาเพื่อแบบเคารพนับถือก็มาเซ่นไหว้จนเดี๋ยวนี้ก็เลยกลายเป็นศาลใหญ่แล้วก็ทำบุญทุกปีนะคะต้องทำบุญทุกปีตอนนี้เมื่อก่อนอยู่ตรงหน้าสถานีรถไฟฟ้าค่ะแต่ว่าบังเอิญตอนนี้ย้ายมาอยู่ฝั่งฝั่งถนนราชพฤกษ์แล้ว
อ๋อ อืม อ่าฮะ โอ้ ฮะศาลอยู่ตรงไหนครับ อืม อ้าวแล้ว ผมฟังมาแล้วเนี่ยมันน่าสนใจมากๆทั้งพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมฮะแล้วก็พืชพันธุ์ไม้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นานาชนิด
เรายังมีสปานวดแผนไทยให้ทุกคนที่เวลาเดินมาเมื่อยแล้วยังได้รีแลกซ์ด้วยนะคะ
โอ้โห นี่เยอะเลยไปดูกันเลยดีกว่าไหมชักอยากจะเห็นเลยไปเลย
ไปไหมคะโอเคนะคะโอเคเราไปกันค่ะ
ไปดูดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้เรามาอยู่ที่ ที่เขาเรียกอะไรนะครับพี่นาตรงนี้
พิพิธภัณฑ์สะสมของโบราณของตาตีอะค่ะ
โอ้โหพิพิธภัณฑ์สะสมเครื่องโบราณของตาตีเลยนะ
ใช่ตาตีก็คือแฟนพี่เอง
อ่าตรงๆเลย
แน่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้า ก่อนที่เราจะไปขึ้นไปชมนะนี่มันจะมีคำขวัญเห็นไหม
อ่านี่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 อะไรเอ่ย
ไม้ คดใช้ทำขอเหล็กงอใช้ทำเคียว
อ่า
คนคดอย่างเดียวใช้ทำอะไรไม่ได้
โอ้โหนะครับไม้ที่คดเนี่ยยังไปใช้ทำขอเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่ได้นะฮะเหล็กงอก็ไปใช้ทำเคียวเกี่ยวข้าวได้คุณผู้ชมถ้าคนคดเนี่ยเอาเถอะเลิกคบเลยครับ
ใช่งั้นตอนนี้เดี๋ยว
<laughs> นะฮะจริงๆครับจริงๆครับมามาเลยมามากันเลยนี่เรากำลังเดินเข้าไปบ้านพี่นาใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเราเข้ามาชมในบ้านเลยค่ะ ใช่แล้วนี่
แต่ผมเห็นอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับพี่นาแถว่นี้
ใช ใช่ใช่
มีอะไรบ้างครับ
ก็เดี๋ยวนะอันนี้เป็นธรณีสารก่อนนี่ธรณีสารเป็นไม้มงคลนะคะ
อ๋อนี่ฮะ ไม้มงคลโหหายากไหมครับ
ใช่ก็ส่วนมากก็ไม่ยากค่ะหาได้ที่นี่นี
อืมหาได้ที่นี่เลยนะครับไม่ยากเลยนะครับคุณผู้ชมซอยช้างมาเลยนะเต็มเลย
่แล้วก็จะบอก <laughs> ในเนี่ยหาไม่ยากหายาก ใช่ใช่
และพวกนี้คือ
แล้วก็จริงๆความชุ่มชื้นของซอยช้างเนี่ยนะมันก็จะเป็นอะไรที่ทำให้กลุ่มเฟิร์นหรือว่าพวกเนี้ยเรา
โอ
จริงๆอัน้เนี้ยเป็นสวนธรรมชาติที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อความเพื่อบรรยากาศของเรา
อะไรคือเฟิร์นนะครับ
ก็อันนี้ค่ะเฟิร์นมันมีหลากหลายประเภทแต่เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกร้านเฟิร์นนะคะเดี๋ยว้ใช่
เฟิร์น โอ นี่นี่
ที่ซอยช้างนะสวนไม้ดอกไม้ประดับซอยช้างแห่งนี้นะคะเป็นแหล่งผลิตเฟิร์นที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดนนทบุรีค่ะอันนี้เป็นกลายนะคะกลายที่เป็นไม้พันธุ์วงกระดังงาที่ออกดอกเก่งที่สุด
โอ้โห วันนี้ก็ดังงาครับเนี่ย
เป็นวงกระดังอาดม นี
วิห่อมมากหอมมาก
หอมไหมหอมไหม
ขนาดเด็กๆนะเนี่ย
อ่าใช่แล้วให้ดอกทุกวันวันไหนต้นนี้ไม่มีไม่มีดอกนะคะ
เล็กๆ โอ้โหน่ามาอยู่จังบ้านนี้
แล้วพี่นาจะบอกให้ว่าคนที่ชอบเลี้ยงกล้วยไม้นะไม่จำเป็นจะต้องไปเอาเขาใส่นี่เธอดู
โอ
เห็นไหม้เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยเห็นเปล่า
นี่ เลี้ยงให้ขึ้นกับเสาปูนเลยนะท่านผู้ชม
ถูกใช่ค่ะใช่เลี้ยงแบบธรรมชาติพี่นาจะบอกว่าถ้าเราอยู่กับธรรมชาติมากเท่าไหร่สุขภาพจิตเราจะดี
นี่เสาปูนธรรมดาเลย ผมมาอยู่ด้วยสักคนได้ไหมฮะ
ได้เลยจะมาคนเดียวพอเหรอพี่มีลูกสองคนต้องเอามาสองคน
โอเคครับ ไม่เป็นไรผมเป็นนี่อ่าอะไรนะชลวัฒน์ <laughs> เดี๋ยวขึ้นบ้านเลยดีกว่า
นี่ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นชมพิพิธภัณฑ์สะสมของตาตีนะคะ
ไปไปเลย
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งเป็นไฮไลท์ของศูนย์ไม้ดอกไม้ประดับซอยช้างแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนนทบุรี
อ่า โอ้โหนี่สุดยอดครับ
เชิญครับ
เชิญเลยครับมาเลยมาเลยนี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองใช่บ้านทรายทองหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะนี่แหละเป็นเป็น
อ๋อ นี่คือ
พิพิธภัณฑ์
ว้าว
สะสมของโบราณของตาตีเลย
สุดยอดเลย
นะคะ เราก็จะเห็นอะไรที่ดูค่อนข้างเก่าขลัง
เอออ้าวสวัสดีสวัสดีครับลุงครับ
เริ่มต้นอ่าอันนี้เรามา
อันนี้อันนี้
รู้จักเจ้าของเจ้าของอันนี้แฟนพี่เองคนรดน้ำ
คนทำสวน
คนทำสวน
นี่บอกนะว่าตาตีเนี่ย
อ่า ใช่ค่ะ
โอ้ตายถ้าเห็นข้างนอกเนี่ยเหมือนคนสวน
เหมือนเหมือนเหมือนไหม
เหมือนมาก ขอเรียกว่าพี่ตีเลยแล้วกันเนาะไหนเรียกพี่นาแล้ว
ได้ค่ะยินดีค่ะได้ได้ยินดีก็เนี่ยข้อมูลต่างๆที่เขาสะสมเนี่ยเดี๋ยวเราก็ถามเขาได้เลยเพราะว่าทุกชิ้นเนี่ยเขามีที่มาพี่กำลังก็ไม่รู้
นี่คือ อ๋อ ทำไมทำไมพี่ตีถึง ถึงมีพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวเป็นของตัวเองขนาดนี้ครับ
ชอบของเก่าอยู่
ชอบของเก่า
จ้ะ
เมียเก่าชอบไหมเมียเก่า
มีสองอย่างที่ไม่ชอบไม่สะสม
เมียเก่ากับพระแก่
อะไรครับ
พระแก่กับเมียเก่า
ผมไม่ทันซะแล้วเนี่ย นะครับเริ่มเริ่มแรกจากเริ่มเริ่มจากสะสมอะไรครับ
คือว่ามันก็ทุกอย่างนะมองดูของเก่าเราเห็นแล้วมันมีค่า
อืม
ก็ดูสมบัติเก่าของพ่อแม่ยังมีค่าที่ดินอย่างงานบ้านอะไรยังมีค่าเลย
อืม อ๋อเนาะใช่ครับ
อืมแล้วเราเราก็ต้องสะสมเลยมาแล้วเพราะเราชอบอยู่ด้วย
อืม และและอย่างนี้เนี่ยคือผมเห็นนาฬิกาเยอะแยะเลย น่าจะ
เพราะการซ่อมในเอ้ยเรามีนาฬิกาตอนนี้เราเพราะที่เราได้เปรียบเพราะอะไรเพราะเราซ่อมเป็นด้วย
น่าจะ อ๋อพี่ตีเป็นเป็นช่างซ่อมนาฬิกาด้วยเหรอฮะ
เรา ซ่อมนาฬิกาซื้อของพังๆมาอะไรมาก็มาซ่อมมาอะไรมาแล้วก็เก็บไว้เงี้ย
อ๋อ
เนี่ยตรงนี้เขาจะมีมุมซ่อมของเขา
อ๋อนี่เป็นเป็นมุมซ่อมแบงค์เนี่ย
จะเป็นมุมซ่อม
อ่า
แบงค์นี่ของจริงหมดเลยใช่ไหมครับ
ของจริงจ้ะของจริงจ้ะ
ของจริงค่ะพ่อไม่เปิดไฟ
คือแบบถ้ามีไม่ได้ใช้เลยหรือหรือว่าเราเราไปเก็บซื้อมาครับพวกเนี้ย
มันต้องสมัยก่อนนี้ใช้ทันของโทมัสเนี่ยใช้ทัน
อ๋อใช้ทันอยู่แต่แต่หมายถึงว่าแบงค์พวกเนี้ยพี่ตีเก็บสะสมมาตั้งแต่นู่นอ๋อ
สมัยเด็กๆ เก็บสะสมมาตั้งรุ่นเก็บมา
ไม่ใช้เลย
ก็ใช้มาตลอดก็มีใช้ไม่กี่รุ่นที่ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าสมัยก่อนท้ายสงครามโลกอะไรเงี้ยเราไม่ทัน
อ๋อ ขอผมสักแบงค์ได้ไหม
ได้จะเอาไปเหรียญก็ได้
เอาเป็นเหรียญก็ได้นะ
เหรียญที่ฝ่ายพกง่ายกว่าแบงค์
อันนี้ก็จะเป็นสแตมป์เห็น
โอ้โห
สแตม
ไหมก็จะมีรุ่นต่างๆแล้วแต่แต่จริงๆยังมีอยู่ในอัลบั้มที่เราไม่สามารถที่จะออก present ได้เพราะว่าที่บ้านเรามันแคบ
ทำไมฮะ โอ้ข้างบนพิพิธภัณฑ์นี้มีแต่สิ่งมีคุณค่าต้องขอบคุณพี่ตีมากเลยครับที่อนุรักษ์ของเก่าเหล่านี้ไว้ให้ให้ผมแล้วรุ่นแบบลูกหลานได้มาเห็นนะฮะ
อืม
ถ้าเกิดจริงๆนะเอาจริงๆนะครับผมยังไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะฮะขอบคุณมากจริงๆครับขอบคุณมากที่ทำอนุรักษ์ไว้ให้พวกเราดูนะแล้วพี่นาจะพาผมไปไหนต่อ
ตั้งใจไว้
เดี๋ยวเราไปชมพิพิธภัณฑ์ไม้ไทยหายากนะคะ
อ่าไม้ไทยหายากอีกแล้วข้างบนนี้ว่าหายากแล้วมีหายากอีกนะ
เป็น เป็นวงกระดังงาค่ะทั้งวงเลยค่ะแล้ว
บ้านนี้ก็หายากกันทั้งนั้นเลยไปดูกันเลย
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
โอเคครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนพืชพันธุ์ไม้ที่หายาก
หายาก
หายากมากนะพี่นา
ใช่ค่ะ เป็น เป็นไม้ไทยวงกระดังงาที่เป็นพืชดึกดำบรรพ์
เป็นตระกูลกระดังงาทั้งหมด
แต่ว่าเป็นใช่ เป็นวงกระดังงาที่ค่อนข้างเป็นเป็นพืชชั้นสูง
อืม โอ้โหพี่ชั้นสูง
ที่จะไม่ค่อยมีคนรู้จัก อย่างเช่นต้นนี้
ครับ นี่
นี่
สาวสอยดาว
สาวสอยดาว
เป็นยังไงครับสาวสอยดาว
แค่ชื่อพี่นาก็เข้าใจว่าน่าจะยังไม่ค่อยมีคนรู้จักแน่นอน
ผมนี่ไม่รู้จักเลยครับ
ใช่ แล้วปัจจุบันนี้เขาก็ค่อนข้างจะสูญพันธุ์แล้วด้วย เพราะว่าต้นนี้แต่ก่อนพี่นาขายไป
อืม
หกพันห้า
หกพันห้า
หกพันห้านี่สูง
ต้นเท่านี้นะ
สองเมตร ประมาณ สองเมตร
อ๋อสูงสองเมตร
ใช่ แล้วปรากฏว่าลูกค้าไปเลี้ยงไม่ถึง สาม เดือน ไม่มีใบเลยค่ะ โกรนหมดเลย
ตายหมดเลย
เพราะว่าเขาค่อนข้างเป็นไม้ป่าโดยแท้ไง เขาก็เลยค่อนข้างจะเลี้ยงยาก
อืม
นี่พี่นามาฟื้นต้นนี้ สามปี สามปีถึงจะได้
อันนี้คือคือต้นที่ตายไปแล้วเหรอครับเนี่ยเอ้า
ใช่ค่ะเราก็เอากลับมาฟื้น เหมือนกับเรามาชุบชีวิตเขาใหม่
อ๋อ
เพราะว่าเราได้ฉายาเจ้าแม่วงกระดังงา
อืมเราต้องสามารถคืนชีพให้เขาได้
เราก็เลยมาชุบ <laughs> ใช่ ถูกต้อง
นะฮะสาวสอยดาวและตรงนี้คือ
อ่าอันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นแสดสยาม
แสดสยาม
แสดสยามก็เป็นหนึ่งในไม้วงกระดังงาที่คนนิยมค่อนข้างมาก ถ้าเป็นคนที่รู้จัก
อืม ครับ
เพราะว่าจะออกดอกที่ซอกใบ เราจะมาดูดอกที่ซอกใบ
อ๋อนี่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 
ทีนี้ถ้ามีสามซอกจะสามดอก สิบซอก สิบดอกพันซอกก็พันดอกอะค่ะเพราะฉะนั้นเวลาออกถูกต้องถูกใช่ค่ะ
สิบ พันดอกอ๋อคือจะออกทุกซอกหมดเลย ข้างล่างเนี่ยอะไรก็ออกหมดเลย
ออกหมดเลยค่ะ ทุกซอกเลย
หูอะไรอย่างงี้เวลาดอกมันออกมาเต็มกลิ่นคงหอมมากเลยฮะ
คือถ้าถามว่าหอมมากไหม คงไม่ได้หอมเหมือน เหมือนกระดังงาทั่วไป
อ๋อ
ไม้ชั้นสูงเขาจะไม่มีกลิ่นเท่าไหร่
อื
แต่จะได้สีสันกับความดก
ม
ส่วนต้นนู้นจะเป็นนางเลว นางเลวนี้ก็เป็นไม้
โอ้โหชื่อ
เป็นเป็นหนึ่งใน
ชื่อนี้ ชื่อนี้ผมชอบมาก
เป็นหนึ่งในไม้วงกระดังงาที่ ที่ให้ดอกดกมากนี่
ให้ดอกดอกมากอุ้ยทำไมดอกมันตุมๆอย่างนั้นน่ะ
อันนี้คือเม็ดเขา อันนี้คือดอกเขา นี่ก็คือต้นนี้เวลาติดดอกจะเป็นสีเขียวใช่ค่ะ
อ๋อ โหต้นใหญ่มาก มีหลายต้นไหมครับเนี่ย
ก็ถ้านางเลวจะปลูกไว้แค่คู่เดียว
โอ้โหดีแล้วครับอย่าอย่าเก็บไว้เยอะเลยครับ
เพราะว่าจริงๆ จริงๆแล้วมีเยอะนะคนก็แบบเฮ้ยสงสัยเฮ้ยอะไรอะไรจะชื่อนางเลวอันนี้มีจริงนะลองไปเปิดไม้วงกระดังงาดูได้นะคะมีจริงมีจริงอ่าแล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นขางหัวหมู
ใช่ไหมฮะ อันนี้ หางหัวหมูอันนี้ก็กระดังงาเหมือนกันเหรอฮะ
หางหัวหมูอันนี้ก็จะสูญพันธุ์แล้วใช่ค่ะปัจจุบันนี้มีแต่ในป่าแล้วค่ะเพราะว่าคน
โอ้ นะฮะ
อย่างบ้านเราเนี่ยไม่คนไม่มีบริเวณไม่สามารถที่จะปลูกเขาได้ไงคะเพราะว่าเขาจะต้นใหญ่มาก
มันมันเกี่ยวกับดินด้วยไหมฮะเขาว่าดินนนทบุรีเนี่ยมันสุดยอด
อันนี้ก็มีส่วนเพราะว่าไม่งั้นทุเรียนนนท์จะราคาสูงใช่ไหมเออทุเรียนนนท์จะราคาสูง
อื มใช่ใช่ โหนี่แล้วแล้วอย่างงี้พี่นาตอนพันอะไรมันยังไงครับ
ตอนแรกเป็นไม้เพาะเมล็ดมาพี่ตี
อ๋อ
ตัวนี้รู้สึกเขาก็จะไม่ตอนมันติดเม็ดเยอะมากค่ะแล้วเดี๋ยวไว้เก็บไว้เพาะเม็ด
อ๋อก็เมล็ดมันเราก็ไปสามารถปลูกได้ต่อ
ใช่ ใช่ค่ะก็คือเป็นไม้เพาะเมล็ด
อืม
ในนี้ก็ยังมีวงกระดังอันนี้ต้นนี้คือหำช้างค่ะ
โอ้ย
อันนี้เป็นหำช้างต้นเล็ก
ต้นนี้คุณผู้ชม หำช้าง
อันนี้ก็จะเป็นไม้มงคลอีกตัวหนึ่งก็คือมหาพรหมราชินี
ว้าวมหาพรหมราชินี
ชื่อแค่ชื่อก็ก็
อืมชื่อก็เป็นมงคลแล้วนะฮะ
ชื่อก็เป็นมงคลแล้วใช่ค่ะ
คือชื่อเนี่ยเราเราเขาเขาตั้งขึ้นมาเองหรือว่า
แล้วก็ให้ดอกทั้งปี คือเดิมต้นนี้เป็นต้นไม้ที่อยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งมันไม่มีชื่อแล้วมีคนหนึ่งที่อยู่แม่ฮ่องสอนนะเขานำต้นกิ่งพันธุ์ไปถวายสมเด็จ
อืม อ๋อ
สมเด็จท่านก็เลยพระราชทานนามมาให้ก็เลยกลายเป็นมหาพรหมราชินี
อืมมหาพรหมราชินีนะฮะ
ใช่ค่ะ
ดอกมันหอมไหมฮะ
หอมค่ะเป็นไม้ดอกหอมและให้ดอกทั้งปีดอกใหญ่สวยคือสวยมากเวลาดอกร่วงแล้วแถวนี้จะขาวไปหมดเลยค่ะต้นนี้ก็เป็นลำดวนดอยสินค้าที่ขายดีที่สุดของที่นี่ก็คือลำดวนดอยกับกลายเพราะว่าตัวนี้เห็นไหมออกดอกทั้งปีนี่กำลังจะรอบาน
หอมนะ อืม นี่ เงินดอย เออนี่นี่นี่กำลังจะรอบานทั้งนั้นเลย
ดอก มีสองสีในดอกเดียวกันแล้วเวลาให้ดอกจะดกมากจะเป็นกลุ่มเดียวกับกับ
อืม
มหาพรหมราชินีค่ะ
ไอไอคือพวกนี้คือเหมือนคล้ายๆกับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ที่ที่พี่นาตัดตอนไปไปขาย
ถูก ที่ ขายถูกต้องใช่เลยคือสมัยแต่ก่อนอ่ะพี่ตีเขาก็ไม่ได้มาถึงเอาต้นใหญ่อย่างนี้มาปลูกนึกออกป่ะเขาไปจตุจักรเขาชอบพันไม้ที่ไหนเขาก็ซื้อซื้อมาชื่อแปลกๆเขาก็มาจิ้ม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 ไว้
อ๋อ อืม อืม อ๋อแล้วมันก็ขึ้น
แล้วเราก็ไม่เคยรู้ด้วยนะว่าเรามีวงกระดังงาเยอะขนาดนี้
อ๋อคือบังเอิญด้วยซ้ำไป
จนเรามาใช่ถูก
อ๋อ
เราก็เลยเหมือนกับว่าตอนนี้มันมีหนังสือเล่มหนึ่งที่เอาพี่ไปลงแล้วเขียนว่าพี่เป็นเจ้าแม่วงกระดังงา
ว้าว
มีหนังสืออยู่อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ใช่
โอ้สุดยอด และนี่นี่อะไรเอ่ยส้มซ่ามีส้มซ่า
ใช่ส้มซ่านี่เดี๋ยวนี้หายากแล้วค่ะเพราะว่า
อ๋อ
เวลาเวลานี้เชื่อไหมเวลาพี่ตีตอนต้นนี้นะไม่เคยพอขายเลยค่ะเพราะว่าขายดีแล้วก็เป็นไม้ที่ทุกคนบอกว่าเลี้ยงคือถ้าถ้าขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเสียบเนี่ยเขาจะโตช้าแต่ถ้าเพาะเม็ดอ่ะจะดีสุดทีนี้ลูกค้าก็จะบอกอุ้ยพี่นาถ้าเกิดเพาะเม็ดเนี่ยเราก็คงน่าจะไม่ได้ลูกหรอกมั้งก็คงจะช้าพี่ตีเลยตอนเลยค่ะตอนนี้
อืม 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 ตอนกิ่งเลย
จัดเต็ม
ออกพรึบเลยใช่ไหม
อันนี้ก็เลยมีแต่กิ่งตอน <laughs> กิ่งตอนค่ะแล้วได้ลูกเลยค่ะ
ผลผลผลมันกินกินโอเคใช่ไหมครับกินได้
พี่นาจะบอกว่าลูกนี่ถ้าเล็กเนี่ยสิบบาทนะถ้าใหญ่ลูกละยี่สิบแล้วเขาใช้อะไรมารู้ไหมคะใช้ได้ทั้งทั้งตัวเขาเลยเนื่องจากว่าผิวเขาเอาเก็บไว้เวลาเขาขายหมี่กรอบเคยเห็นไหม
เหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ
นั่นแหละคือที่หั่นหั่นเขียวๆคือต้นนี้นะคะใช่แล้วน้ำผ่าแล้วเอาไปคั้น
อ๋อเหรอตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ปั่นกินบำรุงหัวใจสุดยอด
มันกินอืม โอ้โหสุดยอด
เยี่ยม สุดยอดจริงๆนะใช่ใช่พี่นาจะบอก
สุดยอดจริงนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับที่มาทั้งหมดนะฮะตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่พิพิธภัณฑ์จนมาถึงจบตรงนี้นะครับผมสวนพืชพันธุ์ไม้ที่หายากครับโอ้โหสุดยอดจริงขอบคุณพี่นามากๆนะครับที่พาพวกผมเยี่ยมชมนะฮะแล้วท่านผู้ชมเนี่ยชมอยู่ผมว่าได้ได้รับและซึมซับแน่นอนกับสิ่งของต่างๆที่หายากมากมายนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้นะครับเวลาหมดหมดเวลาจำต้องจากลากันไปนะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักของรายการครับบริษัทจอยแอนด์คอยคอร์ปอเรชั่นจำกัดยาน้ำสมุนไพรยงเหิงน้ำดื่มจอยมาดครับและถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรเนี่ยที่
ค่ะ
เจ ซี Shop ของเรามีจำหน่ายให้ท่านทั่วประเทศกันเลยนะฮะติดต่อกันได้เลยทั่วประเทศเลยมีหมดเลยแน่นอนครับผมเอาละครับนะฮะติดตามชมรายการเกษตรเจ๋งจริงครับทุกวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ทางช่อง JCTV นะอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยพี่นาเขาจะพาผมไปดูอะไรต่อนะฮะพี่นายังไม่หมดแค่นี้นะครับผมเจอกันครับผมกับรายการเกษตรเจ๋งจริงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีค่ะสวัสดีคร
บสวัสดีครับ สวัสดีคัรับพี่นาครับเก็บตะลิงปิงก่อนนะ
บบาย
ผมกินจริงนะเนี่ยผมชอบมากเลย
<laughs> เออนั่นแหละสามลูกนี้
ไหนครับสามลูกนี้ไหม
นี่นี่เออสองลูก
ไม่ถึงอ่ะเตี้ย อันนี้คืออะไรเอ่ย
ใช่เลย เป็นสวนเฟิร์นแล้วก็มอสใช่ค่ะเป็นเฟิร์นแล้วก็เป็นมอส
เฟิร์นนะครับ
อันนี้จะเป็นสวนพรม
โอ้สวนสวยเนาะ อันนี้คือเขาก็เพาะกล้วยไม้ขายเหมือนกัน
ใช่ใช่ก็คือเขาก็เพาะพวกนี้เลยไม้พวกนี้เป็นไม้ที่เขาเพาะเขาทำขายของเขาก็คือแล้วคือจริงๆแล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนสไตล์ไหนไง
อืม โหนี่ อืม